สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะพี่น้องครับผมลุงทัศน์ครับวันนี้ผมพบพี่น้องของเราในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ดครับนำเสนอครับตัดวิ่งล่างสองสูตรสองสูตรนี้พี่น้องครับน่าจับตามากเพราะถ้าตัดกันแล้วมาทุกงวดพี่น้องครับ และสถิติก็เดินดีมากอ่ะถ้าใครสนใจก็ลองเก็บข้อมูลไว้นะครับมาพี่น้องครับ มารับชมกันเลยฟังคำเตือนแล้วรับชมเลยดีกว่าว่า มันเป็นยังไงทำยังไงสำหรับสูตรนี้นะครับโอเคครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้พี่น้องครับคลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์ให้โชค มาครับฝากและเตือนและทีนี้ถึงตัวสูตรและวิธีทำ โดยผมจะใช้สองสูตรนี้ ชนกันนะครับมันได้เลข วิ่งยังไงอ่ะมาดูอันนี้ผมจะให้เป็นชุดที่หนึ่ง เป็นพี่ใหญ่อันนี้เป็นชุดที่สองเป็นน้องรองครับอืม พูดเหมือนหนังจีนเลย มาครับมาดูวิธีทำ สูตรนี้ครับผมไม่ใช้แสนบวกรหัสสี่เก้าสามหนึ่ง สูตรนี้จับตาให้ดีครับสูตรที่สองหน่วยบนบวกรหัสศูนย์หนึ่งสามสาม โอเคครับมาพี่น้องครับก่อนจะเข้ารายการมา กาแฟเช้าด้วยกันครับวันนี้ที่ต่างจังหวัดที่บ้านผมนะครับอากาศเย็นมากพี่น้องครับ เย็นตอนเช้าครับ อ่ะ มีพายุเข้าเนาะกำลังจะมีฝนครับ ยิ่งมาบวกกับอากาศเย็นๆมาทานกาแฟร้อนๆสดชื่นมากพี่น้องครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆพี่น้องครับอเมริกาโน่ มามาดูพี่น้องครับผมจะคำนวณจากสิบ หนึ่งพฤศจิกามาใช้สิบหกพฤศจิกานะ มาดูเลยครับหลักแสนคือเลขเจ็ด เจ็ดบวกรหัสสี่ได้สิบเอ็ดนะครับได้หนึ่งนะ บวกเก้าได้ ศูนย์บวกสามได้สามบวกอีกหนึ่งได้ สี่ อ่ะสูตรนี้หนึ่งศูนย์สามสี่พี่น้องครับ ส่วนสูตรที่สองที่ผมจะมาตัดผมไม่ใช้หลักหน่วยบนก็คือเลขหนึ่ง อ่ะผมแยกไว้แล้วสีแดงกับสีฟ้า หนึ่งมาบวกรหัสศูนย์ได้หนึ่ง บวกหนึ่งได้ สอง หนึ่งสอง ห้า หก หนึ่งสองห้าหกอ่ะ ดูพี่น้องครับตัดกันเลยครับ หนึ่งศูนย์สามสี่หนึ่งสองห้าหกตัดได้ตัวไหนครับแค่หนึ่งตัวเดียวครับ ได้หนึ่ง ตัวเดียวเมื่อตัดแล้วเราจะได้ หนึ่ง เอ็กซ์ หรือ เอ็กซ์ หนึ่ง ก็สุดแล้วแต่พี่น้องจะหามาชน คำนวณจากหนึ่งพฤศจิกาใช้สิบหกพี่น้องครับออกห้าห้าเจ็ดเก้าเก้าศูนย์ ตัวที่เราทำคือเลขล่างเลขล่างออกหนึ่งสี่พี่น้องครับ x หนึ่ง หนึ่ง หรือ x หนึ่ง หนึ่ง x ก็จะได้หนึ่งสี่ครับถูกหนึ่งสี่ อ่าดูสูตรนี้ครับสูตรนี้มาหนึ่งกับสี่พี่น้องครับ สูตรนี้มาหนึ่งกับสี่ มาครับถูกนะครับทีนี้มาถึงงวดต่อไปคือสิบหกพฤศจิกาใช้หนึ่งธันวาครับ ไปเลยครับหลักแสนคือเลขห้างวดนี้ครับ ห้าบวกสี่ได้เก้าครับ เก้าไปบวกเก้าได้สิบแปดครับ สิบแปดบวกสามได้ยี่สิบเอ็ดครับ บวกหนึ่งได้ยี่สิบสองครับ เก้าแปดหนึ่งสองนี้คือสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองครับผมให้ใช้หลักหน่วยบนก็คือเลขศูนย์ ศูนย์ไปบวกรหัสศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด ได้มาแล้วครับ ผมจะเอาสูตรหนึ่งมาตัดสูตรสองอีกครับ เก้าแปดหนึ่งสองศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดชนตัวไหนครับชนหนึ่งตัวเดียวอีกครับ ชนหนึ่งตัวเดียว เราก็จะได้ x หนึ่ง และผลที่ออกครับ สิบหกพฤศจิกาคำนวณใช้หนึ่งธันวาสองห้าหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ด สองตัวล่างออกเก้าหนึ่งพี่น้องครับเก้าหนึ่งเราได้ x หนึ่ง ออกเก้าหนึ่งครับมาถูกครับ แล้วสูตรนี้มาไหนครับมาเก้ากับหนึ่งอีกครับ มาต่อเลยครับพี่น้องครับมาถึงงวดหนึ่งธันวาไม่ใช้สิบหกธันวานะครับ งวดนี้หลักแสนเป็นเลขสอง สองบวกสี่เราได้หก หกบวกเก้าเราได้สิบห้า สิบห้าบวกสามได้สิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งได้สิบเก้า หกห้าแปดเก้าสูตรนี้ได้ครับ ขยับมาสูตรที่สองหลักหน่วยเป็นเลขเจ็ด เจ็ดไปบวกรหัสศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดไปบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามอีกครั้งได้สิบสี่ มาตัดครับทีนี้หกห้าแปดเก้า ชนตัวไหนครับชนแปดตัวเดียวพี่น้องครับ อ่ะ ชนแปดตัวเดียว เราก็จะได้ที่ เอ็กซ์ แปด หรือ แปด เอ็กซ์ นี่ครับได้แบบนี้ครับ จะ เอ็กซ์ แปด หรือจะ แปด เอ็กซ์ ก็สุดแล้วแต่พี่น้องหาตัวมาชนเอาหรือใครจะรูดก็สิบเก้าหาง คำนวณหนึ่งธันวาใช้สิบหกธันวาครับ สาม ห้า หก เจ็ด ห้า เจ็ด สองตัวล่างออกแปด ห้าพี่น้องครับเราได้ เอ็กซ์ แปด ออกแปด ห้า ถูกแปดครับตัดแล้วเหลือแปดตัวเดียว ส่วนสูตรนี้ออกแปด ห้ามาทั้งห้าและแปดอีกแล้วครับ อ่ะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับมาครับดูต่อพี่น้องครับ สิบหกธันวาใช้สามสิบธันวาหลักแสนคือเลขสามงวดนี้ สามบวกสี่เราได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้าเราได้สิบหก สิบหกบวกสามได้สิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งได้ยี่สิบ เจ็ดหกเก้าศูนย์พี่น้องครับสูตรนี้ได้ ส่วนสูตรที่สองที่ผมจะเอามาตัดหลักหน่วยคือเลขสี่งวดนี้ สี่บวกศูนย์เราจะได้สี่ สี่บวกหนึ่งเราได้ห้า ห้าบวกสามเราได้แปด แปดบวกสามเราได้สิบเอ็ด อ้าวมันมายังไงล่ะทีนี้พี่น้องครับตัดกันได้ไหม เจ็ดหกเก้าศูนย์สี่ห้าแปดหนึ่งไปคนละทางเลยนะครับทีนี้พี่น้องครับ มันจะไปคนละทางเลย เพราะฉะนั้นแบบนี้เราไม่ได้ตัววิ่งแล้วงวดนี้เราจะได้คู่ชุดตรง แต่ จะได้อยู่สี่ สี่สิบหกไปกลับก็สามสิบสองชุด ถ้าพี่น้องมีเลขปักหลักดีๆเอามาจับใส่เลขปักหลัก มันจะอยู่หลักสิบหรือหลักหน่วยก็จะง่ายขึ้นครับ แต่วันนี้ถ้าจับคู่ชุดได้ สี่ สี่สิบหกกลับก็เป็นสามสิบสองชุดมาครับสามสิบสองชุด มันจะถูกไหม สามสิบธันวาครับ หก สอง ห้า ห้า สี่ สี่ สองตัวล่างออกแปด เก้า แปด เก้า สูตรนี้ถูกเก้าครับ สูตรนี้ถูกแปดครับ อ่ะมันได้แบบนี้ครับงวดนี้พี่น้องครับแล้วทีนี้ ก็จะมาถึงงวดปัจจุบันซึ่งจะนำไปใช้จริง ถ้ามันชนกันได้เลขวิ่งแล้วผมจะเอาชุดที่สองพี่น้องครับ ซึ่งจะเป็นสูตรเหมือนกันลักษณะเดียวกัน แล้วถ้ามันได้ชนได้ตัววิ่งเหมือนกันสูตรที่สองนี้ผมก็จะเอามาชนกันเลยพี่น้องครับฝากไว้ด้วยครับ มาครับผมพาทำงวดปัจจุบันเลยพี่น้องครับหลักแสน บวกรหัสสี่เก้าสามหนึ่งหลักแสนเป็นหก หกบวกสี่เราได้ศูนย์ครับ ศูนย์บวกเก้าเราได้เก้าครับ เก้าบวกสามได้สิบสองครับ บวกหนึ่งได้สิบสามครับ ศูนย์เก้าสองสามพี่น้องครับนี้มีหนึ่งตัวในนี้ ส่วนสูตรที่สองที่เราจะมาตัด ผมไม่ใช้หลักหน่วยคือเลขสี่ครับสี่บวกรหัสศูนย์ได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ด ได้ตัวเดียวกันเนี่ยพี่น้องครับเพราะผลบวกมันเป็นสี่ พี่น้องครับขออภัยครับ อันนี้หน่วยเป็นเจ็ด เจ็ดไปบวกรหัสศูนย์จะต้องเป็นตัวนี้ ทำไมผมได้สี่ห้าแปดมาจากไหนเนี่ย พี่น้องครับผิดแล้ว อันนี้สามบวกสี่ได้เจ็ดได้หกได้เก้าได้ศูนย์ถูกครับ สี่เจ็ดตัวนี้ บวกรหัสนี้อ่ะผมขอมาแก้ไขตัวนี้หน่อยหนึ่งพี่น้องครับ หลักหน่วยเป็นเลขเจ็ดเจ็ดไปบวกศูนย์เราจะได้เจ็ด ผมจะใส่ตรงนี้นะ เจ็ดไปบวกหนึ่งเราได้แปด แปดบวกสามเราได้สิบเอ็ด บวกอีกหนึ่งได้สิบสี่ เจ็ดแปด หนึ่งสี่ ถ้ามาชนชนที่เจ็ด งวดนี้ตัวชนของเราไม่เข้านะถ้าตามสูตรพี่น้องครับ มันออกแปดเก้า แต่มันติด มันมาถูกสองตัวครับที่แปดเก้า สูตรนี้ถูกแปด อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่พี่น้องครับ ผมไปบวกยังไงไม่รู้ โอ้ผมเอาตัวนี้ไปบวกผมไม่ได้เอาตัวนี้ไปบวกพี่น้องครับ เข้าใจและผมน่าจะเอาตัวนี้ผมน่าจะลืม ข้ามมาตัวนี้ตัวนี้ตามที่จริงจะได้ตัวนี้แต่ถ้าเราชนงวดนี้เราจะได้ ได้ เจ็ด เอ็กซ์ นะครับ นี่ เจ็ด เอ็กซ์ ตัวนี้ เราจะผิดนะครับสำหรับตัว เจ็ด เอ็กซ์ นี้ มันออกแปดเก้าผิด แต่สูตรไม่ผิดครับมันมาถูกที่เลขแปด ส่วนอันนี้ ได้เลขเก้าตัวชนมันไม่ถูกอ๋อพี่น้องครับถ้าแบบนี้เราจะต้องผมจะจับสามตัวที่มันไม่ชนเป็นเลขวิ่งให้พี่น้องด้วยกันแล้วกัน มามาดูครับงวดนี้ หลักแสนเป็นเลขหก หกบวกสี่ได้ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกสามได้สิบสองบวกหนึ่งได้สิบสาม แสนเป็นสี่หน่วยเป็นสี่ครับสี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด แปด บวกสามได้สิบเอ็ด งวดนี้ได้แบบนี้ไม่มีตัวชนอีกแล้วครับ ถ้าไม่มีตัวชน ผมจะตั้ง ศูนย์ เก้า สอง สาม ศูนย์ เก้า สอง สาม แล้วจับคู่ชนตัวนี้นะ ศูนย์ เก้า สอง สาม อ่ะผมจะจับคู่ชนเลยนะเอาฝั่งนี้ชนฝั่งนี้เราได้ตัวแรกคือศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นสี่ศูนย์ตัวกลับนะ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ แปดศูนย์ หนึ่งศูนย์ ถ้าเก้าก็จะได้เก้าสี่พี่น้องครับ เก้าห้า เก้าแปด เก้าหนึ่ง ตัวนี้ก็จะกลับเป็นสี่เก้า สี่ห้า อืม สี่เก้าห้าเก้า ห้าเก้า แปดเก้า หนึ่งเก้า สองก็จะเป็นสองสี่ สองห้า สองแปด สองหนึ่ง ตัวกลับก็จะเป็นสี่สอง ห้าสอง แปดสอง แปดสอง แล้วก็หนึ่งสอง ตัวสุดท้ายคือเลขสาม เราจะได้สามสี่ สามห้า สามแปด สามหนึ่ง สี่สาม สี่สอง สี่สาม ห้าสาม แปดสาม หนึ่งสาม พี่น้องครับ ศูนย์เก้าสองสาม ผมให้ตัวนี้เป็นตัวเด่น และสูตรนี้พี่น้องครับมันเดินสองตัวมาตลอดมีงวดนี้เดินตัวเดียว พี่น้องว่ามันจะกลับมาเดินต่อไหมในงวดนี้ ถ้ามันกลับมาเดินต่อนะ ถ้ามันมาเดินสองตัวแสดงว่าสูตรนี้ไม่ถูก และตัวที่ผมคาดการไว้ ถ้ามันมาสามตัวนี้ผมจะให้เม็ดเดียวคือสามแปดตัวนี้พี่น้องครับ ผมให้สามแปดเม็ดเดียวเลย อืม ตัวนี้แหละ สามแปดตัวเดียว สามแปดแปดสามมันก็เลขตัวเดียวกันนี้เลยพี่น้องครับ นี่แหละผมให้แค่นี้แหละ แล้วคลิปต่อไปพี่น้องครับเรามาดูว่าสูตรที่สองนี้ มันจะได้เลขแบบไหนถ้ามันชนกันเป็นเลขวิ่ง แล้วเลขวิ่งมาติด ในสองสูตรนี้ติดตัวไหนผมจะเน้นตัวนั้นให้พี่น้องอีกรอบหนึ่งฝากไว้ด้วยครับ มันต่อเนื่องกันนะครับสองสูตรนี้โอเคพี่น้องครับนี้คือสูตรตัดวิ่งล่างสองสูตร ตัดออกมาแล้วไม่ได้เลขวิ่งงวดนี้ เป็นคู่ชุดสี่ สี่สิบหกไปกับสามสิบสองตัว สามสิบสองตัวผมให้สองหางคือสามแปดและแปดสามเท่านั้นครับ สามค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าน่าจะมีโอกาสมางวดนี้โอเคครับขอให้โชคดีครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ